วันนี้ก็มื้อนี้ก็จะประมาณนี้จ้ะนะ จะเรียกอะไรก็เรียกจะกินได้ทั้งนั้น สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาผัดกวางตุ้งฮ่องเต้จ้ะนะ ผัดใส่หมูสามชั้นที่หมักไว้จ้ะ นี่นะ เอาแบบผัดแบบง่ายๆแล้วกันเนาะเพื่อนๆ พอดีเลิกงานแวะไปร้านได้กวางตุ้ง มันลดราคาจ้ะ เลยซื้อมา2แพ็คเนาะ ไม่ได้กินผัดผักมานานมากเลยจ้ะ กวางตุ้งยังสดๆอยู่เลยนะ สวยมาก วันนี้ก็จะผัดเลยเนาะ ผัดทั้งหมดนี่แหละ เพราะว่าเวลาเขายุบไปมันก็แบบ วันนี้จะผัดใส่นี่ด้วยจ้ะ กวางตุ้งกับซื้อเห็ดมาผัดใส่เห็ดด้วยจ้ะ เราจะแยกเนาะตอนนี้จ้ะ กวางตุ้งผัดน้ำมันหอยจ้ะเพื่อนๆ หมูสามชั้นจ้ะ นี่ถ้าเอาไปปลูกมันน่าจะเกิดเนาะ เพาะชำเนาะ น่าจะเกิดจ้ะ แต่เราไม่มีดินจะฝนตกทุกวัน ไม่ได้กินเห็ดนานมากเลยจ้ะ อยากกินก็ต้องไม่มีที่เก็บจ้ะนะ เห็ดที่นี่ค่อนข้าง แต่ก่อนนี้ประมาณ60เซนจ้ะ ตอนนี้เกือบ1ยูโรแล้วนะ เรามีกุ้งด้วย ซื้อกุ้งมาเนาะ จะใส่กุ้งด้วยจ้ะ ใส่ทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะมาทำการลวกผักของเราก่อนจ้ะ ใส่เกลือนิดหน่อย น้ำมันพืชประมาณครึ่งช้อนชาจ้ะ เราก็ใส่ผักเอาไปลวกเลยจ้ะเพื่อนๆ เอาไปแค่ให้เขาเดือดแล้วก็ตักออกเนาะ เราก็จะทำการตักออกให้เขาสุกก่อน ให้เดือดประมาณสักประมาณ 2-3 นาทีเราก็จะตักออก แล้วก็นอกน้ำเย็นจ้ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาผสมแป้งข้าวโพด เราจะใส่แป้งข้าวโพดประมาณช้อนหนึ่งจ้ะนะ แล้วก็ใส่น้ำจ้ะผสมก่อนเนาะ ผสมเอาไว้กัน อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียม แล้วก็ตำหยาบๆเนาะโขลกหยาบๆจ้ะ ที่จริงใครไม่ใส่พริกก็ได้เนาะหั่นใส่แต่ว่าเราอยากกินแบบเผ็ดๆหน่อยเนาะอันนี้ของเราก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูผักของเราก่อน เราจะใช้น้ำมันนี้จ้ะวันนี้ เราจะมา เอาหมูเราไปผัดก่อนเนาะ ใช้กระทะเดิมจ้ะ จะมองไม่เห็นนะ เราจะผัดหมูให้เขาสุกก่อนแล้วค่อยใส่พริกเนาะ ใส่พริกเลยจ้ะพริกกระเทียม หมูเราสุกแล้วจ้ะแล้วเราก็จะใส่ผักเลยเนาะ ผักที่เรา ตัดออกเราเป็นน็อกน้ำเย็นจ้ะเพราะว่าไม่ต้องการที่จะให้เขาสุกมากเนาะ อันนี้เป็นใบเราก็ใส่ไปเลยจ้ะนะอันนี้กินผักจ้ะ นานๆจะได้กินผัดกวางตุ้งสักที คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนแล้วก็ปรุงรสชาติเลยจ้า ใส่กุ้งไปเลยจ้ะกุ้งนี้ สามารถกินได้เลยเนาะหรือว่าเราก็จะเอามา คลุกเคล้าก่อนแล้วก็ค่อยเติม ปรุงรสด้วย นี่จ้ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันจ้ะรสดีแล้วก็ซอสหอยจ้ะ เน้นซอสหอยหน่อยเนาะ ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราจะ1ช้อนชา แป้งข้าวโพด ผัดกวางตุ้งฮ่องเต้จ้าใส่หมูสามชั้นจ้ะ นะ มีกุ้งด้วยจ้ะเพื่อนๆวันนี้นึกอยากกินได้ กวางตุ้งฮ่องเต้เอามาขายลดราคาเนาะ นี่จ้ะ เยอะแยะมากเลยจ้ะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ ชีส เหมือนในนั่นเลยจ้ะ เหมือน ราดหน้าเลยแต่ก็ นี่จ้ะ เต็มเลย นะ กับข้าวมื้อเย็นจ้ะ มาจ้ากินข้าวมื้อเย็นด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ กวางตุ้งดูสิน้ำเต็มเลย ผัดกวางตุ้งใส่เห็ดจ้ะแล้วก็ มีหมูสามชั้น ตอนแรกว่าจะไม่ใส่หมูเนาะพอดีหมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานจ้ะก็เลยเอามาใส่ด้วยเนาะแล้วก็มีกุ้งด้วยจ้ะ นี่ วันนี้จัดหนักจ้ะ จานใหญ่เบ้อเร่อเลยเพื่อนๆมาจ้ามากินด้วยกันจ้ะอาหารเย็นจ้ะวันนี้ เหมือนมากจ้ะเหมือน จะเหมือนผัดกวางตุ้งก็เหมือนจะเหมือนราดหน้าก็เหมือนเสียดายไม่มีเส้นจ้ะดูสิ แต่ว่าน่ากินจ้ะกินกับข้าวร้อนๆเนาะวันนี้ก็มื้อนี้ก็จะประมาณนี้จ้ะนะจะเรียกอะไรก็เรียกจะกินได้ทั้งนั้น